ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง หลังจากช่วงบ่ายโมงไปโยนข้าวใส่รถปั่นซอยอ้ายเรียบร้อยครับ ก็พานกฝึกตัวหนึ่งครับออกมาครับ อยู่ตีนบ้านครับ อยู่บ้านขันดีดีพี่น้อง ใส่ไว้ต้นดู่นะครับ หลังจากใส่แล้วนั่งขอหม้ออยู่หั่นครับ บ่ปากบ่ติงเลย มีนกป่าบินเข้าฮ่วมต้นพร้อมครับ หว่างใดน่ะ หว่างตั้งกล้องอยู่นั่น นกป่าขันมันบ่ขันครับ นกตัวนี้ผมได้มาหว่างกลางเดือนกันยาครับ ไปเอานำทีมงานมา เพิ่นว่าเลี้ยงได้เดือนหนึ่ง มันสู้นก เพิ่นก็เลยพาไปต่อแล้วว่าซั่น ไปต่อได้เชลยตัวหนึ่งครับ มาอยู่นำผมเดือนตุลาก็ผ่านไป นี่กลางเดือนพฤศจิกาพอดี ก็สิเป็น 2 เดือนครับ อยู่นำผมก็ได้รวมแล้วก็เป็น 3 เดือนพอดี นกตัวนี้ เอาไปโลดว่าซั่น เจ้าของเพิ่นว่า เอามาลองเบิ่งมื้อนี้บ่ปากพอความพี่น้อง มิดอิงติ่งเลยครับนี่ ใส่ไว้ต้นดู่นี่ล่ะ ออกมาตีนบ้านบ่ไกลครับ นกเข้าฮ่วมก็บ่ปาก <laughs> ผมว่ามันแม่นบ่ นกได้เดือนเดียวไปฝึกต่อโลด ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับ ไปแบ่งเพิ่นมาก็บ่แพงดอกพี่น้อง แต่ว่ามามันบ่ปากติครับ แต่อยู่บ้านขันดีครับ จดคูโกกๆ เลย จนๆ พร้อม ก็เลยมาลองเบิ่ง มิดครับ โอ้ย ก็สิอยู่จนขวบปีพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นพาแอบเนาะ เห็นเพิ่นเว้าก็เลยลองเบิ่ง มันสิเป็นคือคำเพิ่นว่าบ่ว่าซั่น นก 2-3 เดือนแม่นบ่ ผมว่า นี่เป็นต่อว่าซั่น เอามาก็บ่ปากครับนั่น นั่งขอหม้ออยู่ ฟังเสียงผมเว้าเสยอยู่ อยู่ห่างเพิ่นก็ประมาณ 2 เซนนี่ครับ โอ้ย บ่คือดอกพี่น้อง ก็สิพุ้นละฮอดเดือนกันยาพุ้นละครับ ปีหน้าพุ้นละจั่งสิแม่นขวบเพิ่น เอามาแล้วก็สิเลี้ยงไว้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดครับ จั่งรอเบิ่งจักหน่อย ก็ฝากไปถึงทางพี่น้องนะครับ หลายๆ ท่านที่โทรมาถามผมเกี่ยวกับเจ้าซีโนแวค ซีโนฟาร์มเด้อครับ พร้อมกับเจ้านำโชค ทีมงานทางหนองคายเพิ่นมาเอาไปเบิดแล้วครับ เพิ่นมาเอามื้อนี้ล่ะช่วงเช้านะครับ ทีมงานหนองคายเอาไปเบิดทุกโตแล้วครับ เดี๋ยวนี้นำผู้ใหญ่น้อยก็เหลือแต่นกฝึก เอ้า ตื่นอีหยังบุพี่น้องบาดนี้ เต้นต่ำๆ อยู่คือเขาเจ้ามากู้ข้าวบ่จักครับ พุ้นน่ะ เอ้า เอ้า ดิ้นบักใหญ่เลยครับบาดนี้ เอ้า เป็นอีหยังน้อบาด ไปเบิ่งก่อนครับ จักแม่นตื่นหยังครับ แม่นเขาเจ้ามาท่อนข้าวครับ อยู่ทางใต้ ห่างกับเพิ่นก็บ่ไกลดอกครับ แต่ว่าก็เห็นอยู่ป่ายางข้างๆ กัน เขาเจ้าเลี้ยงงัวในป่ายางครับ นี่แม่นมันตื่นนี่ บ่คือดอกพี่น้อง <laughs> ใส่แล้วประมาณจัก 30 นาทีแหละครับ ทดลองเบิ่ง โอ้ย เพิ่นว่าเนาะ แล้วผมเล่นมาผมก็บ่เคยว่านกได้เดือน <laughs> หนึ่ง 2 เดือน 3 เดือนเอามาแอบ ยกเว้นนกหลุดกรง อันนี้ละบ่ปากครับ มิด แต่ว่าอยู่บ้านนี่เก่งขนาด 3 เดือน ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เลี้ยงไว้ถึงขวบปีพุ้นละ จั่งว่ากับเพิ่นใหม่ เป็นนกเสียงกลางลงมาสองกูกห้อยครับ เอา ฝากไปถึงทางพี่น้องเนาะ ผู้ถามหาเจ้าซีโนแวค ซีโนฟาร์ม เจ้านำโชค ทีมงานหนองคาย เพิ่นมาเอาไปแล้วเด้อ ตั้งแต่มื้อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวนี้นำพ่อใหญ่น้อยก็นกต่อบ่มีครับ ยังนกฝึกอยู่สองโตครับ ยังนกฝึกอยู่สองโต เจ้าโคกนะครับ กับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อดอกพี่น้อง ก็เอาไปเทสเบิ่งอยู่ ก็ถือว่าขันอยู่ตัวนั้นก็ได้ ก็เหลือสองโตเท่านี้ครับ ส่วนนกต่อตัวหลักก็เบิดแล้ว ซีโนฟาร์มไป ซีโนแวคไป นำโชคไปนะครับ เพิ่นให้ทีมงานเพิ่นไปเลี้ยงซอยแล้วครับ เนาะ ขอบคุณทางทีมงานหนองคายนะครับ ที่เพิ่นมาเอาไปเลี้ยงซอยเนาะ เพิ่นมาประจำนะครับ สี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้วล่ะ มาเอานกนำพ่อใหญ่น้อยไปเลี้ยงซอยตลอดนะครับ กราบขอบพระคุณเนาะ อาจารย์หลายๆ ท่านที่โทรมา ผมบ่ได้ส่ง เพราะว่าบ่มีรถนะครับ บ่มีรถแล่นเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่โทรมาแล้วก็ให้กำลังใจช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ มาโดยตลอด มื้อนี้ก็เลยมาเทสเบิ่ง <laughs> นก 3 เดือนนี่แหละ อยู่บ้านเก่ง แต่ว่ามาพี้มิดอิงติ่งครับ ย้าน ก็สิเมือล่ะครับพี่น้อง ใส่ไว้ต้นดู่นี่เนาะ นะครับ บ่ไกลบ้านก็สิกลับแล้วครับบัดนี้ นี่ ใส่ไว้นี่ครับ นกบินมาง่ายแห่งๆ นี่ ตั้งกล้องบ่ทัน มาขันมาเฮียกอยู่นี่ เพิ่นก็บ่ปาก ตัวสองบินขึ้นมาปลายดู่พี้ เพิ่นก็บ่ปากครับ นั่งซื่ออยู่ ย้านเขาสิแม่นครับ นี่ผมใส่ไว้เคิ่งกลางต้นนี่ครับ นี่ นี่ใส่ไว้กลางต้น ใส่เพิ่นไว้นี่ นี่ครับ บางหันตื่นนี่หยังบ่ ดิ้นปัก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 ครับ ใส่ไว้นี่ครับ กล้องสิสั่นแน่เนาะพี่น้อง ก็สิพาเพิ่นเมือครับบัดนี้ ก็พอดีล่ะครับ ผมก็สิลงไปยามบ้านอยู่ทางอุบลนำ ไปส่งยายหลอดพร้อมครับ พอดีก็สิยังแต่นกใหม่ ก็สิอ้ายเพิ่นเบิ่งดูแลไว้ให้ ก็สิไปหลายมื้ออยู่ครับ พุ้นละ เดือนหน้าพุ้นละครับ จั่งสิไปทางอุบลเนาะ กลับไปยามบ้านยามหยัง <laughs> อ้ายชายน้องนุ่งอยู่พุ้นครับ ยังอยู่ทางอุบลอยู่ บ้านพ่อบ้านแม่อยู่พุ้นครับ เพิ่นพาย้ายมาอยู่อุดร มื้อนี้ก็ นกต่อช่วงนี้คันแม่นไปเนาะ ก็สิแม่นเอานกฝึกล่ะครับ แม่นเอาเจ้าโคกหรือเจ้าอีกตัวหนึ่งน่ะ ยังบ่ได้ตั้งชื่อ คันแม่นไปก็ดีนะครับ สิไปตั้งชื่อเอาใหม่พุ้นละ มื้อไปเนาะ จั่งซั้นก็บ่พาพี่น้องไปเบิ่งดอกครับ ตนโตเพิ่น สำหรับนกตัวนี้เนาะ <laughs> คิดอยากหัวอยู่พี่น้อง <laughs> 2 เดือน 3 เดือนแม่นบ่เป็นต่อติ อยากอายพี่น้องเนาะ บ่ได้พาเขาไปเบิ่งนะครับ มีแต่เดี๋ยวลงเมือบ้านครับ เพิ่นบ่ปาก ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ทุกๆ ท่านเนาะนะครับ สวัสดีครับ